สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินโซนชิดติดถนนลาดยางนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตแปลง P15 ถึง P20 นะคะ ที่เราเพิ่งเปิดขายล่าสุดนะคะ อยู่ชิดติดถนนลาดยางแบบนี้เลยค่ะ ที่ดินคลอง 22 เฟส 2 องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ โซนนี้นะคะเราจะแบ่งเป็นแปลงละ 1 ไร่หรือ 400 ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ 3,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ตอนนี้นะคะแปลง P19 เราขายไปแล้วนะคะ ก็จะว่างแปลง P15 P16 P17 P18 P20 นะคะ ราคา 1,200,000 บาทค่ะ ดาว 50,000 บาทก็เข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้แล้วนะคะ ดูด้านหลังของตุ๊กนะคะ เห็นไหมคะ โซนด้านในนั้น100 กว่าไร่นะคะ เราขายหมดแล้วนะคะ และคุณลูกค้าก็เข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ด้านในนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเรายังมีแปลงว่างก็คือโซนด้านชิดติดถนนลาดยางโซนนี้เลยค่ะ แปลงละ 1 ไร่ท่านใดสนใจติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย 88 เท่านั้นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะ หากสนใจนัดชมที่ดินซื้อที่ดินติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ